เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ท่านทั้งหลายเคยสงสัยไหมว่าทำไมหนอชีวิตของเราบางครั้งก็รู้สึกเหมือนวิ่งไล่จับเงา เมื่อเราได้ความสุข สมหวัง หรือความสำเร็จที่ใฝ่ฝันมาครอบครอง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงาน เงินทองมากมาย หรือแม้แต่ความรักที่งดงาม แต่ไม่นานนัก ความรู้สึกอิ่มเอมใจเหล่านั้นก็พลันจางหายไป หรือไม่ก็ต้องเผชิญกับความทุกข์ระทม เมื่อสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นนั้นเกิดเปลี่ยนแปลงไป เรามักจะรู้สึกเหมือนว่า ความสุขที่เราได้มานั้น มันแสนสั้นเหลือเกิน และไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการตลอดไปใช่ไหม คำถามนี้แลโยมเอ๋ย มันช่างตรงกับสัจธรรมที่เรามักมองข้ามกันบ่อยๆ นั่นคืออนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่งทั้งปวง เราชอบยึดติดกับความสุข ความสำเร็จที่ปรากฏอยู่ชั่วคราว จนหลงลืมไปว่า ทุกอย่างล้วนมีเกิด มีตั้งอยู่ และมีดับไปเป็นธรรมดา เพิ่มเว้นวรรคหกครั้ง โยมเอ๋ย ลองนึกภาพตามอาตมานะ เหมือนกับการที่เราไปเที่ยวทะเล แล้วตั้งใจสร้างปราสาททรายอันวิจิตรบรรจงริมชายหาด เราใช้ความพยายามอย่างมาก ในการก่อร่างสร้างปราสาทนั้นให้สวยงามที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อสร้างเสร็จเราก็ภาคภูมิใจ ชื่นชมในผลงานของเรา มีความสุขกับมันมากเหลือเกิน แต่เราทุกคนย่อมรู้ดีว่า ไม่ช้าก็เร็ว เมื่อคลื่นทะเลซัดสาดเข้ามา แรงขึ้น แรงขึ้น ปราสาททรายที่เราสร้างอย่างประณีตนั้น ก็จะต้องถูกคลื่นซัดสาดให้พังทลายลงไป เหลือไว้เพียงร่องรอยเล็กน้อยเท่านั้น หากเรายึดมั่นถือมั่นว่า ปราสาททรายนี้จะต้องอยู่คงทนถาวรตลอดไป เมื่อมันพังทลายลง เราย่อมเกิดความเสียใจ ผิดหวังและเป็นทุกข์อย่างแสนสาหัส ชีวิตของเราก็ไม่ต่างอะไรกับปราสาททรายแห่งนั้นเลยโยมเอ๋ย ความสุข ความสำเร็จที่เราได้มา ล้วนเป็นเหมือนปราสาททรายที่ก่อขึ้นจากปัจจัยต่างๆ และย่อมต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา หากเราเพลิดเพลินอยู่กับความสุขชั่วคราวเหล่านั้น โดยปราศจากปัญญาที่จะเห็นถึงความไม่เที่ยง เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป หรือพังทลายลง เราก็ย่อมตกอยู่ในความทุกข์เช่นเดียวกับผู้ที่ยึดติดในปราสาททรายนั่นเอง ดังที่องค์หลวงพ่อชา สุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง ได้เคยเมตตาพร่ำสอนอยู่เสมอว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน ยึดอะไรไม่ได้เลย ยึดเข้าเมื่อไรก็เป็นทุกข์เมื่อนั้น ท่านชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า การยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง คือหนทางแห่งความทุกข์ และอีกท่านหนึ่งที่ได้กล่าวถึงสัจธรรมนี้อย่างลึกซึ้ง คือท่านติชัดนัทฮัน พระมหาเถระชาวเวียดนาม ผู้เป็นที่เคารพยิ่ง ท่านได้สอนว่า อนิจจังไม่ใช่เหตุผลที่จะเสียใจ แต่มันคือเหตุผลที่จะรัก ที่จะหวงแหน ที่จะอยู่กับปัจจุบัน คำสอนนี้ชี้ให้เราเห็นว่า เมื่อเรารู้ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกช่วงเวลาจึงมีคุณค่า ให้เราได้สัมผัส รับรู้และอยู่กับมันอย่างเต็มที่ แทนที่จะมัวแต่ยึดติดกับอดีต หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ญาติโยมเอ๋ย เพราะฉะนั้นการที่จะก้าวข้ามความทุกข์จากการยึดติดนี้ได้ ก็ด้วยการฝึกเจริญสติปัญญา หมั่นพิจารณาอนิจจังให้เห็นแจ้งในทุกสิ่งอย่าง เมื่อเรามองเห็นว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่เที่ยงแท้ ก็จะช่วยให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในความสุข ความสำเร็จที่เกิดขึ้นชั่วคราว และไม่ทุกข์เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป เราจะเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างมีสติ รับรู้และชื่นชมกับความงามของชีวิตในทุกๆด้าน โดยไม่ผูกพันใจไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนเกินไป เมื่อนั้นจิตของเราก็จะพบกับความสงบสุขที่แท้จริง ไม่หวั่นไหวไปตามกระแสแห่งความไม่เที่ยงของโลกอีกต่อไป ขอให้ทุกท่านจงเจริญในธรรม มีดวงตาเห็นธรรม และมีปัญญาที่จะเข้าใจ และใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นอนิจจังได้อย่างผาสุกทุกเมื่อเทอญ ณ หมู่บ้านปาตลีคาม ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ในสมัยพุทธกาล มีชายผู้หนึ่ง นามว่าวิมล อายุ สี่สิบห้า ปี เขาเป็นพ่อค้าข้าวที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง วิมลเป็นคนขยัน ซื่อสัตย์ และมีสายตาแหลมคมในการค้าขาย โกดังข้าวของเขามักจะเต็มเปี่ยมด้วยข้าวเปลือกชั้นดีที่รอการส่งออกไปยังเมืองต่างๆ เขาสร้างบ้านหลังใหญ่ มีบริวารมากมาย และไม่เคยคิดเลยว่าความสุขความสำเร็จที่ตนมีนั้นจะสิ้นสุดลง เขามักจะบอกกับตัวเองและคนรอบข้างว่า ความมั่งคั่งนี้ได้มาเพราะความสามารถและความพยายามของเขา มันจะคงอยู่เช่นนี้ตลอดไป เขาพึงพอใจกับชื่อเสียงและความมั่งคั่ง จนลืมไปว่าแม้แต่สายน้ำคงคาที่ไหลรินอยู่หน้าบ้านก็ยังไม่เคยหยุดนิ่ง อยู่มาวันหนึ่ง ภัยแล้งครั้งใหญ่ได้มาเยือนแคว้นนั้นนานหลายปีติดต่อกัน จนข้าวกล้าในนาแห้งเหี่ยวตายไปหมดสิ้น พ่อค้าข้าวอย่างวิมลย่อมได้รับผลกระทบอย่างหนัก ข้าวในโกดังเริ่มร่อยหรอ ผู้คนอดอยาก การค้าขายหยุดชะงัก แต่ยังไม่ทันที่วิมลจะได้ตั้งตัว ฟ้าร้องครืนคราง พายุใหญ่และฝนอันหนักหน่วงก็กระหน่ำซ้ำเติม ผืนดินที่เคยแห้งผากกลับกลายเป็นทะเลโคลน น้ำท่วมไร่นาที่เพิ่งเริ่มปลูกใหม่ ข้าวสารที่เหลืออยู่ในโกดังก็ขึ้นราเสียหายไปเสียเกือบหมดสิ้น วิมลผู้เคยพรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สินและชื่อเสียง บัดนี้กลับตกอยู่ในสภาพสิ้นเนื้อประดาตัว ความสุขที่เคยยึดมั่นกลับกลายเป็นความทุกข์ระทมอย่างแสนสาหัส เขาเดินอย่างไร้จุดหมาย มองดูซากบ้านเรือนที่พังทลาย และโกดังที่ว่างเปล่า ในความทุกข์ระทมนั้นเอง เขาก็ได้เห็นต้นไม้ใหญ่ริมน้ำที่เมื่อก่อนเคยเขียวชอุ่มให้ร่มเงา บัดนี้กลับยืนต้นตาย ใบไม้แห้งเหี่ยวร่วงหล่นเกลื่อนกลาด แต่ไม่นานนัก เขาก็เห็นหน่ออ่อนเล็กๆกำลังแทงยอดขึ้นมาจากโคนต้นที่ตายแล้วนั้น ภาพนั้นทำให้วิมลนิ่งคิด เขามองไปยังแม่น้ำคงคาที่เคยเอ่อล้น แต่บัดนี้กลับลดระดับลงแล้ว พัดพาสิ่งสกปรกออกไป และกำลังจะนำพาความอุดมสมบูรณ์กลับมาอีกครั้ง วิมลเข้าใจแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง หรือแม้แต่ความทุกข์ ความสูญเสีย ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีอะไรเลยที่จะคงสภาพเดิมตลอดไป ความทุกข์ของเขาเกิดจากการยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ เขาได้เรียนรู้ว่า ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นเพียงชั่วคราว การยึดติดคือทุกข์ การปล่อยวางต่างหากที่นำมาซึ่งความสงบใจ ญาติโยมทั้งหลาย เรื่องราวของวิมลสอนให้เราเห็นว่า อนิจจังนั้นเป็นสัจธรรมที่มองข้ามกันบ่อยเหลือเกิน เรามักหลงยึดจิตกับความสุข ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในชีวิตปัจจุบัน ราวกับว่ามันจะอยู่กับเราตลอดไป จนลืมไปว่าทุกสิ่งรอบตัวเรานั้นล้วนเปลี่ยนแปลงไปทุกขณะจิต จงอย่าผูกใจไว้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง อย่าแบกรับภาระที่หนักอึ้งของการยึดติดไว้เลย ปล่อยวางเสียบ้าง แล้วใจของเราจะเบาสบาย ดุจสายลมที่พัดผ่านไป ไม่ยึดเหนี่ยวสิ่งใดไว้ เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย คำถามที่ว่า คนเรามักยึดติดกับความสุข ความสำเร็จชั่วคราว จนลืมว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงเสมอ นี่คืออนิจจังที่เรามองข้ามกันบ่อยใช่ไหม อาตมาขอตอบว่า ใช่โยม ถูกต้องแล้ว นี่คือรากฐานของความทุกข์ที่ละเอียดอ่อน ซึ่งเรามักมองข้ามกันไป การทำงานของจิตนั้นเริ่มต้นจากผัสสะ คือการที่อายตนะทั้งหกกระทบกับสิ่งภายนอก เช่น ตาเห็นความสวยงาม หูได้ยินคำสรรเสริญ เกิดเป็นเวทนา คือความรู้สึกสุข เช่น พอใจ ยินดีในความสำเร็จนั้น จากนั้นก็เกิดสัญญา คือความจำได้หมายรู้ว่านี่คือความสุข ความสำเร็จ หากขาดสติปัญญาณจุดนี้ จิตจะปรุงแต่งต่อไป เกิดเป็นตัณหา คือความอยากให้ความสุข ความสำเร็จนี้คงอยู่ตลอดไป อยากได้เพิ่มขึ้น อยากรักษาไว้ และพัฒนาเป็นอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นอย่างแรงกล้าว่า สิ่งนี้เป็นของเรา เป็นความสุขที่แท้จริง โยมลองนึกภาพเหมือนเด็กที่สร้างปราสาททรายอย่างประณีตริมชายหาด ด้วยความสุขและความภูมิใจ เขาย่อมอยากให้มันคงอยู่ตลอดไป แต่เขากลับลืมไปว่า สายน้ำแห่งกระแสคลื่น คือสัจธรรมแห่งการเปลี่ยนแปลง คลื่นย่อมพัดพามันไปในที่สุด และเมื่อปราสาทพังทลายลง ความทุกข์ ความผิดหวังก็บังเกิดขึ้น เพราะจิตไปยึดติดกับสิ่งที่ไม่มีวันยั่งยืน นี่คืออนิจจังที่ถูกมองข้าม โยมไม่ได้มองข้ามปราสาททราย แต่โยมมองข้ามธรรมชาติของมันว่ามันไม่เที่ยง ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความสำเร็จ ชื่อเสียง ลาภยศ สุขภาพร่างกาย ล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งอนิจจัง คือความไม่เที่ยงแท้ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีสิ่งใดคงสภาพเดิมได้ตลอดไป วิธีปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากความยึดติดนี้ คือการเจริญสติปัญญา หนึ่ง เจริญสติ รู้เท่าทันจิตที่กำลังเกิดความสุข ความสำเร็จ รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นกำลังจะผ่านไป สอง เจริญปัญญา พิจารณาไตรลักษณ์ โดยเฉพาะอนิจจัง เห็นว่าสรรพสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา เมื่อเห็นชัดเจน จิตจะไม่ยึดมั่นถือมั่น เรายังมีความสุขได้ แต่เป็นสุขแบบปล่อยวาง ไม่ใช่ผูกมัด สาม ปล่อยวาง เมื่อเข้าใจธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายอย่างท่องแท้ เราจะสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นได้ เมื่อความสุข ความสำเร็จผ่านไป จิตก็จะไม่กระเพื่อมมาก ไม่ทุกข์ทรมาน เพราะได้เตรียมใจไว้แล้ว เมื่อเราเห็นอนิจจังได้อย่างชัดเจน เราก็จะไม่เสียใจหรือผิดหวังจนเกินไป เมื่อสิ่งที่รักพรากจาก เราจะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีสติ มีปัญญา และมีความสุขสงบอย่างแท้จริง อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกท่าน เจริญด้วยสติปัญญา เห็นแจ้งในพระไตรลักษณ์ โดยเฉพาะอนิจจัง เพื่อความพ้นทุกข์ในวัฏสงสารเทอญ ญาติโยมท่านใดสนใจธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์ ก็ขอเชิญติดตามช่องลิงเฝ้าวัดได้นะโยม